สวัสดีค่ะน้องๆ #TCAS69 โดยเฉพาะน้องๆ ทีมสายศิลป์ภาษา หรือใครก็ตามที่มีใจรักในภาษา เคยโดนคำถามคลาสสิกนี้กันไหมคะ เรียนอักษรไปทำอะไร เก่งภาษาแล้วเป็นได้แค่ครูหรอ วันนี้พี่จะมาทลายทุกกำแพงความคิดนั้นค่ะ เพราะทักษะด้านภาษาในยุคนี้มันคือซุปเปอร์พาวเวอร์ที่จะพาน้องๆ ไปสู่อาชีพที่สนุก ท้าทาย และที่สำคัญรายได้สูงมาก วันนี้เราจะมาเจาะลึก 5 อาชีพสุดปังสำหรับคนรักภาษา ที่จะทำให้น้องๆ ต้องร้องว้าวกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ 5 อาชีพที่กำลังมาแรงมากๆ ในยุคดิจิทัลนี้เลยค่ะ อันดับที่ 5 นักแปลและ localize content ค่ะ น้องๆ คะ ยุคนี้เราดูหนัง ซีรีส์ เล่นเกมจากทั่วทุกมุมโลกใช่ไหมคะ คนที่ทำให้เราอินไปกับเนื้อหาเหล่านั้น ก็คือคนทำอาชีพนี้นี่แหละ งานของพวกเขาไม่ใช่แค่การแปลตรงๆ แต่คือ localization หรือการปรับเนื้อหาให้เข้ากับบริบท วัฒนธรรม และมุกตลกของคนในชาตินั้นๆ ด้วย ทำไมถึงน่าสนใจ เพราะมันคืองานที่ผสมผสานระหว่างภาษาและความคิดสร้างสรรค์อย่างลงตัว แถมยังทำงานจากที่ไหนก็ได้ เป็นฟรีแลนซ์ รับงานจากบริษัทเกม หรือแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งยักษ์ใหญ่ได้เลย สำหรับรายได้พนักงานประจำจะเริ่มที่ 30,000 ถึง 50,000 บาท แต่ถ้าเป็นฟรีแลนซ์ที่เก่งๆ และมีผลงานดีๆ รายได้ต่อเดือนอาจจะพุ่งไปถึง 80,000 บาทได้ไม่ยากเลยค่ะ มาต่อกันที่อันดับ 4 ค่ะสำหรับใครที่รักภาษา และยังมีหัวใจของความเป็นครูอยู่เต็มเปี่ยม ครูโรงเรียนนานาชาติคือคำตอบสุดท้าย ลบภาพคุณครูแบบเดิมๆไปได้เลยค่ะ เพราะที่นี่คือการทำงานในสภาพแวดล้อมแบบอินเตอร์จริง ๆ ใช้ภาษาอังกฤษหรือภาษาที่ 3 อื่น ๆ ตลอดเวลาทำไมถึงน่าสนใจและรายได้สูง เพราะโรงเรียนนานาชาติต้องการบุคลากรที่มีคุณภาพ และมีความสามารถทางภาษาสูงทำให้มีผลตอบแทนและสวัสดิการที่ดีมากค่ะ น้องๆที่จบสายครุศาสตร์ หรือจบคณะอื่นๆ แล้วไปเรียนต่อประกาศนียบัตรวิชาชีพครูเพิ่มเติม ก็สามารถเดินในเส้นทางนี้ได้ รายได้สำหรับครูจบใหม่ จะเริ่มต้นที่ 40,000 ถึง 60,000 บาท และสำหรับครูที่มีประสบการณ์ สามารถไปได้ถึง 80,000 หรือแม้กระทั่ง 150,000 บาทได้เลยค่ะ อันดับที่ 3 คืออาชีพสำหรับสายลุย ชอบเจรจา และฝันอยากเดินทางไปทั่วโลก นักพัฒนาธุรกิจระหว่างประเทศ หรือที่เรียกเท่ๆว่า BD ค่ะ คนเหล่านี้คือหน่วยบุกทะลวงของบริษัท ที่จะใช้ทักษะทางภาษาและวัฒนธรรม ไปสร้างความสัมพันธ์ และปิดดีลธุรกิจกับลูกค้าในต่างประเทศ ทำไมถึงรายได้ดี เพราะเป็นตำแหน่งที่สร้างรายได้ให้กับบริษัทโดยตรง ผลตอบแทนจึงสูงตามไปด้วยค่ะ นอกจากเงินเดือนพื้นฐานที่เริ่มประมาณ 35,000 ถึง 60,000 บาทแล้ว ยังมีค่าคอมมิชชั่นจากการปิดดีล ซึ่งถ้าทำผลงานได้ดี รายได้รวมต่อเดือนเกิน120,000ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยค่ะ น้องๆที่สนใจต้องมองหาคณะสายบริหารธุรกิจ หรือคณะที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ มาถึงอันดับที่ 2 อาชีพสุดทันสมัยของคนยุคใหม่ นักการตลาดดิจิทัลที่พูดได้หลายภาษาค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ แบรนด์ระดับโลกที่อยากจะมาทำตลาดในไทย หรือแบรนด์ไทยที่อยากจะ go inter พวกเขาต้องการคนที่เข้าใจทั้ง Facebook Ad SEO TikTok และยังสามารถเขียนแคปชั่น คิดสโลแกนเป็นภาษาต่างๆ ได้อย่างเข้าถึงคนท้องถิ่น ทำไมถึงเป็นที่ต้องการตัว เพราะคนที่มีทักษะครบแบบนี้หาได้ยากมาก น้องคือส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างศาสตร์และศิลป์เลยค่ะ รายได้เริ่มต้นสำหรับคนมีทักษะภาษาก็จะสูงกว่านักการตลาดทั่วไป อยู่ที่ 35,000 ถึง 50,000 บาท และเมื่อเติบโตเป็นระดับผู้จัดการที่ดูแลแคมเปญใหญ่ ๆ รายได้หลักแสนก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะ และแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งที่สุดของสายภาษา ผู้ที่เปลี่ยนคำพูดให้กลายเป็นเงินได้ในทันที ล่ามนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะล่ามแปลฉับพลัน หรือล่ามตู้ที่เราเห็นใส่หูฟัง แล้วพูดตามในงานประชุมใหญ่ ๆ นั่นแหละค่ะ คือจุดสุดๆ ของวิชาชีพนี้ ทำไมถึงรายได้สูงที่สุด เพราะเป็นงานที่ต้องใช้สมาธิ ไหวพริบ และคลังคำศัพท์ในหัวระดับสูงสุด ความผิดพลาดเพียงนิดเดียว อาจหมายถึงความเสียหายทางธุรกิจหลักล้านได้เลย ค่าตอบแทนจึงสูงลิ่วค่ะ ล่ามฟรีแลนซ์สำหรับงานประชุมใหญ่ ๆ อาจมีค่าตัวถึงวันละ 10,000 ถึง 20,000 บาท ถ้ามีงานเข้ามาเรื่อย ๆ ทั้งเดือน รายได้เกิน 150,000 บาท คือเรื่องที่เป็นไปได้จริงค่ะ น้อง ๆ ที่ฝันอยากทำอาชีพนี้ ต้องเข้าคณะอักษรศาสตร์ ศิลปศาสตร์ หรือมนุษยศาสตร์ แล้วฝึกฝนอย่างหนักเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 5 อาชีพสำหรับคนรักภาษาที่พี่เอามาฝากน้องๆ TCAS69 ในวันนี้ เห็นไหมคะ ว่าการเรียนภาษาเปิดโอกาสให้เราได้มากกว่าที่คิดเยอะเลย มันคือใบเบิกทางสู่โลกกว้างและอาชีพที่มั่นคง ดูจบคลิปนี้แล้วมีอาชีพไหนที่โดนใจน้องๆที่สุดคะ หรือตอนนี้กำลังเรียนภาษาที่ 3 ภาษาอะไรกันอยู่บ้าง ลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆสำหรับการเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ วันนี้พี่ไปก่อน สวัสดีค่ะ